สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP นะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม The Walking Dead นะฮะเป็นเกมซีรีส์หนังผีนะฮะใครที่เคยดูซีรีส์ The Walking Dead เนี่ย ก็ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยนะ เข้มข้นไม่รู้ไม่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 สนใจ ทีนี้เกมนี้มาลงในเครื่อง พี ซี ฮะได้มาช่วงฮอลลีวีนฮอลโลวีนนะฮะโอเคครับ เราเริ่มเริ่มกดไปกันเลย ไปดูสิว่ามันเล่นกันยังไงนะก็เป็นเกมเกี่ยวกับซีรีส์ซึ่งในเกมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเหมือนในในในหนังหรือเปล่านะฮะเพราะผมเคยดูแค่ตอนสองตอนอะไรประมาณนี้ก็สนุกสนุกนะน่าติดตาม โอเคเราไปเริ่มเริ่มเล่นกันเลย New Game กด Play อ่ะฮะ แล้วให้เลือก Choose a Display อ๋อ ถ้าเป็น minimal minimal ก็ยากหน่อยนะ แต่ถ้าเป็น Standard ก็โอเค ผมขอเลือก Standard เลยแล้วกัน Episode หนึ่ง A New Day เราจะเริ่มกันที่ Episode แรกนะฮะ ก็ไม่เคยเล่นนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ This game series of that choice อ๋อจะเป็นไปตามเนื้อเรื่องที่คุณจะทำนะฮะ เราทำแบบไหนเนื้อเรื่องก็จะออกมาเป็นอย่างนั้นโอ้น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย โอ้หน้ามัน <laughs> ส่วนตัวก็เป็นคนที่ The Walking Dead yeah ส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบหนังเกี่ยวกับซีรีส์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราผมลองมาเล่นเกมซีรีส์ดูสิ Episode หนึ่ง A New Day Everybody say Everybody say yeah yeah It's a new day It's a new day อ่าโดนจับ ส่วนตัวก็ชอบดูหนังพวกซีรีส์อะไรอยู่แล้วนะ เดี๋ยวลองมาเล่นเกมซีรีส์ดูซิว่าจะสนุกไหม จ้องตากัน เอาแล้วไง แล้วเราเล่นเป็นตัวไหนเนี่ย ฮะ จ้องอีกนานไหมเนี่ย โอ้ <laughs> ทำหน้าแบบ
Well, I reckon you didn't do it then.
ใช่ กูไม่ได้ทำหรอกเลยสิแล้วเลยมา
Does it really matter?
เราต้องสุภาพเข้าไว้นะ
Nah,
เป็นคน ที่สุภาพ
not much. You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
ถึงแม้ว่าเรา จะโดนจับเราก็ต้อง
Lord knows how many.
ต้องยอมรับนะ
Usually it's about now I get the I didn't do it.
แสดงว่าเราเล่น เป็นตัวนี้นะ โอเค กูกูไม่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  ไม่ใช่ฉัน
Not from me.
มันไม่ ได้ฉันแน่นอน
'Cause guys in your position already said it enough.
พูดอย่างมันไปยูซิมาอืมโอเคครับเอาจ้องตากัน อือฮึ
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
มั้ง ไม่ผมมาจากกรุงเทพ
You're from Macon, then?
Yep, came up to Atlanta to be a city cop in the seventies.
อืม
Always wanted to work a murder case, like that senatorial mess you got yourself mixed up in,
ชวนคุยไปเรื่อยนะ ก็ชวนคุยไปเรื่อย ว่า เออ
with all due respect. A real shame, that is.
โอ้แล้วตำรวจผ่านไป
Hell, the whole family used to be regulars at your folks' drugstore writing Downtown.
มีอะไรเปล่าไม่เกี่ยวอะไรกับนายปะ
Still there?
Sure is.
เชื่อยังอยู่
Good.
ยังขายของอยู่บ้านหม้อนะ ทุย คนละคนกันแล้ว แล้วคลิก ที่ตามัน
I got a nephew up at U G A.
แล้วใคร อยากจะรู้เนี่ย
You teach there long?
Going on my sixth year.
สิบหกปีแล้วครับ
You meet your wife in Athens?
เออเรื่องมันเศร้า อย่าถามเลย กูก็ไม่รู้
You wanna know how I see it?
ชัวร์
Sure.
อืม มองหน้ากัน <laughs> เออ
Regardless, could be you just married the wrong woman.
โอ้โห มึงพูดอย่างนี้ได้ไงมึงพูดด่า fuck you เลยนี่ไง พูด เอ้าแล้วไม่ไม่พูด มีอะไรให้คลิกอะ คลิกดู
Any of that seem important to you?
โอ้ โหไปกันเยอะ
All of it. That boss never shuts up.
เลย
Sit in this seat and pay too much attention and you'll drive yourself crazy.
ไปคลองถมกันนะตอนใน ช่วงเย็นนะทุยไม่ใช่ คลิก คลิกหมด
You'll have to learn to stop worrying about things you can't control.
อ่ะฮะ
I'm driving this man once. He, he was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses.
ใครก็ อยากจะรู้ อ่ะฮะ
And he just wailing back there. Says it wasn't him.
ทำไมต้องปรับกระจกไปเรื่อยๆด้วยเนี่ยฮะ
Crying and snotting all over right where you're sitting.
เอาแล้วไปปิดทำไม เขาแจ้งข่าวมา
Then before long, he starts kicking the back of the seat like, like a fussy baby on an airplane.
มองทางสิ มองมามอง
And I tell him he's gotta stop.
ทางมองทางอ่ามองทาง
That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
มองทางอย่ามัวแต่คุย
So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
เฮ้ย พูด มากนะ ซึ่งไม่รู้
Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
Maybe he was innocent.
Maybe he was innocent เขาอาจจะถูกก็ได้นะ
Innocent? They caught the fucker red-handed,
อ่ะฮะ
stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
เอากูฟังมึงพูดก็ได้
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself.
อืม
It goes to show,
อ่ะฮะ
people will up and go mad when they believe their life is over.
โอเค จะนั่งมันจะ ส่งเราไปไหนเนี่ย
I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
ดูทาง ดูทางเฮ้ย ข้าง หน้า ไม่ไม่ไม่
This other time...
fucking drive โอ้ไม่ตก โอ้ ยับยับปลิ้นปลิ้นเผาปิ้นในปิ้นยับปิ้นพัง เอาแล้วไง นี่ไงไม่ยอมดูทาง โถโมเดี๋ยวคุยอืม อ่า เรือรางความเลือนลาง ใครอะ ตอนนี้มันเลือนลางอย่าหลับอย่าหลับตื่น ตื่นขึ้นตื่นเยี่ยมค่อยๆเบิกตาเบิกเนตรค่อยๆเบิกเนตรนะเราค่อยๆเบิกเนตรตื่นขึ้นสิอย่าหลับไม่ไม่ มึงจะหลับตอนนี้ไม่ได้นะ สวยหมาแล้วครับ รถชน โอ้
Uh, oh, shit.
โอ้
Thirsty.
เออ
Ah!
อ่าเจ็บ
Fuck! My leg.
โอ้โห ขาปิ้น อ้าว ตำรวจหาย ไปไหนแล้วอะ อุ้ย เป็นไรอะ
Hey! Hey, officer!
ตำรวจ
Are you all right? I'm still cuffed back here!
เป็นไง บ้าง กูยังติดกุญแจอยู่เนี่ย
Officer? Oh, that doesn't look good.
เขาดูไม่ดีเลยนะ
Ejected from the car.
บอกแล้วอย่ากินยาดองเยอะ เห็นไหมทำยาดองหกเต็มเลย
He's not moving.
เขาไม่ขยับ โอเค กูก็เห็นว่าเขาไม่ขยับ แล้วทำไง เอ่อ ไขกุญแจได้ไหมอะ
Damn it.
กุญแจอยู่ไหนวะ มีกุญแจไหมเนี่ย ตำรวจ นาย ตำรวจ
He must have the handcuff keys on him.
เห็นมั้ย เขาอาจจะมีกุญแจ เอ่อ อันนี้ปืน
Why the hell did he have his gun out?
ทำไมต้องมีปืนอยู่ข้างนอกด้วยเนี่ย เออ มีมีออกไปไงเนี่ย อุ้ย อุ้ยเตะกระจก เยี่ยม นายต้องเตะ เยี่ยม เตะอีก เตะ มึงจะแตก เออ แตกแล้ว
I need to drag myself out that window.
อ่ะฮะ ออกไปสิ เอากด W นะ กด W เดินไปข้างหน้า เดิน เดินค่อยๆเดิน แล้วไงต่อ
I need to drag myself out that window.
I need to drag myself off that window อ่า โอเค เฮ้ย วู้โอ้ ตาย จบ ทุย ไม่ใช่ ยังอยู่ ฉันยังคงอยู่ เราต้องตั้งใจหน่อย มันเกิด โอ้ ซุมซามเอ้ย เจ็บนะเนี่ย จากขาก็เจ็บ แล้วเอามือไปกระแทกกระจกอีกไหมเนี่ย มึงเจ็บมือไหมเนี่ย เออ ค่อยๆขยิบ เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ย ค่อยๆ เยี่ยม ไม่มีอะไรนะ โอเค หยิบปืน
The officer's shotgun is over there.
หยิบปืน ปืนของนายตำรวจ นะ
Why would he have needed that?
มีกุญแจไหมเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย กุญแจเหรอ ฮะ อ๋อ ลูกปืน ลูกปืน เก็บลูกปืนขึ้นมา เยี่ยม นายทำดี นายทำดี อดทนหน่อยนะ อดทนหน่อย แล้วก็เอาใส่กระสุน
Why would he have needed that?
ใส่ ใส่กระสุนในนี้
Why would he have needed that?
เออ เดี๋ยวไปเอากุญแจก่อนแล้วกัน นายตำรวจ
Officer?
บอกแล้วว่าอย่าเมากินจนเมาเห็นไหม
Damn.
ยาดองเต็มเลยเนี่ย
Officer?
โอ้ เหม็นกลิ่นยาดองหมด อืม อ๋อ อ๋อ นี่กุญแจนะครับ เป็นกุญแจของเขา <laughs> หยิบกุญแจ หลับซะสบาย เมาให้ปริ้นเลย นะ เมาแล้วก็นอนแล้วกูจะขายกุ
Shit.
โอ้ <laughs> ไม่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 เอาไม่เอาไม่ดีนะ ค่อยๆโอ้ว้าวไปติดอืม ไขกุญแจสิจ๊ะ และฉันก็จะเป็นอิสระ แล้วฉันก็จะได้รอด พ้นจากการจับกุมนี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วอุ๊ย เป็นไงมั่งอะโอ้
Officer?
โอ้ โห ไม่เอามึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
What in the hell?
ถอยกด S ถอย
What the fuck are you?
What the อ๋อ อ๋อไม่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 เอาปืนหยิบปืนหยิบหยิบปืนมาหยิบปืนมาหยิบปืนค่อยๆหยิบปืนเยี่ยเบาๆแล้วค่อยใส่กระสุนมึงโดนกูแน่มึงโดนไม่ไม่หยิบปืนหยิบลูกไม่หยิบลูกกระสุนลูกกระสุนเบาเบาเบาค่อยๆอย่าซุ่มซ่ามสามรอบแล้วนะมึงอะไม่อย่า
Don't make me do this!
อย่าให้ฉันต้องทำอย่างนี้ไม่เอา โอ้ โอ้ ยิง ยิง ยิงคน อ๋อ หัวแบะ ปิ้นเลยหัวปริ้นเลย
Skin's all rotten and he smells like shit.
นี่ skin อ๋อ ผิว
What the hell is this?
ผิวของเขาแล้วก็กลิ่น มันแปลกๆไปนะ What the hell is that?
Are you dead?
Are you dead?
Hey! Are you dead?
ตายยัง กูว่ายังไม่ตายหรอกมึงปลุกมันสิมันยังไม่ตายไอ้บ้าเออแล้วฉันทำอะไรต่อเนี่ย อ๋อยิงคนมาแล้ว ใครอะ
Help!
ช่วย ด้วย
Go get someone! There,
มี
there's been a shooting!
มีคนโดนยิงไม่ไม่ไม่อย่าไปไม่เอาไม่ดีแล้วไม่เอาเฮ้ยมีคนมาช่วยเรา มันต้องมีคนมาช่วยเราสิจ๊ะ เสียงแบบนี้ไม่น่ามาช่วยแล้ว ลุกขึ้นเร็วเอ๋ลุกขึ้นอย่าซุ่มซ่ามไม่ไม่ใช่ตอนนี้สามรอบแล้วสี่รอบมึงลุกขึ้นเร็วไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่เอาลุกไปไปกดอะไรมั่งเดินไปเรื่อยๆมันมาเยอะเลยแล้วทำไงก็หนีไปต้องหนีไปแน่ไม่ โอ้ ล้มอีกแล้วล้มอีกแล้วอย่าซุ่มซ่ามอย่าซุ่มซ่ามมันมาแล้วมันจะกินมึงอะเนี่ย มาแล้วมันมาใกล้มึงไม่อย่ามองอย่ามองวิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็กระโดดสู่ความเวิ้งว้างสู่ความเวิ้งว้างเพื่อมวลมนุษยชาติอย่าล้มลงมานะมึงเกวียงกัน ก็อย่าโปรดอย่าล้ม โอเค โอเคขอบคุณมากที่มึงไม่ซุ่มซ่ามตอนนี้ มันซุ่มซ่ามจังเลย เออซอมบี้เยอะแยะเลยนะเนี่ยเออ โอ้ อุ้ย มีคนยิงเสียงปืนนะครับ อ่าซอมบี้ซอมบี้จะสนใจสนใจเสียงปืนเนี่ยแล้วก็แสงไฟ อ๋อ เขารู้มาแค่นี้ไปดูหนังมานะ เขาบอกว่า เงียบๆห้ามส่งเสียงไม่งั้นซอมบี้จะมา มีแต่เพียงฉัน
Hello?
เหรอ
Anybody?
มีคนอยู่ไหมครับ มึงก็เข้าไปหาข้างในบ้านสิ เดี๋ยวดู อะไรเนี่ย ขึ้นทางไหนเนี่ย อะไรอะครับนี่มันคือ อ๋อ
I'd fill one of those teacups with some bourbon if I could.
อ๋อถ้วยชาใช่ไหม ทีเซ็ตโอเคแล้วบันไดมันอยู่ไหนตรงไม่ใช่ตรงนี้แน่ๆเดินแบบพี่เป๋ เราชื่อพี่เป๋ เดิน
Help!
ช่วยด้วย เรียกใครปะ เออแล้ว ทางขึ้นมันอยู่ตรงนี้เราไปขึ้นทางขึ้นข้างบนก่อนดีกว่านะเผื่อจะมีคนนะ อาจจะได้รวมกลุ่มกันอะไรอย่างนี้ไง ขอ เลื่อน
I wonder if anybody's home.
อ่ะฮะ
I wonder if anybody's home.
กูรู้แล้วมึงสองรอบแล้ว เออแล้ว อ๋อมีเลื่อนเนี่ย นี่เปิดประตู
Hello?
ฮัลโหล
Anybody home?
มีใครอยู่ไหม
I need a little help.
ผมต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อยครับ เฮ้ยอ๋อนี่ไงเปิดประตูนะฮะ ฮะ โอเคนึกว่า ล็อก
Coming in.
เข้ามาแล้ว นะ
Don't shoot, okay?
อย่ายิงกูนะ อย่ายิงกูนะกูเข้าไปแล้วนะ โอ้
Ah!
เจ็บขาสิ
Hello?
มึงซุ่มซ่ามไงล่ะมึงเดินล้มบ่อย
Not an intruder.
ฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาด
Or one of them.
ฉันไม่ใช่ผู้บุกรุก นะฮะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่พวกอยู่ข้างนอกอะ
Wild than I do.
อะไรเอ่ย โอ้มาครับ มาครับมาไอเวนมาเวน ไอมาครับ <laughs> อะไรเอ่ย นี่คืออะไร คลิกดูสิ กินหน่อยสิ
It's fake. Damn.
ของปลอมแม่งหลอกกู มีอะไรกินโอ้เลือดนะ ดูเลือดสิ จะไปดูทำไมล่ะ เออ อะไรอ่ะ
Maybe there's something on there.
ฮะโทรศัพท์ ใช้เลยครับเยี่ยมนะใช้โทรศัพท์
New messages.
อ้าว
Message one, left at
อ๋อเป็นข้อความนะ
P M.
Hey, Sandra, this is Diana.
ก็เป็นข้อความของบ้านนี้นะก็ไม่
We're still in Savannah.
รู้จัก เว้ย
Uh, Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the E R and have it checked out.
อืม ไป ไหนดีอะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day.
ชั้นหนังสือ นะ โอเค
Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time
อือฮึ
your spring break.
Message two. Left at eleven nineteen p m
เดี๋ยวเราขอสำรวจแถวๆนี้ดูก่อนนะ
Oh my God, finally.
ว่าเป็นยังไง
I don't know if you tried to reach us. All, all the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
อ่าฮะ หือ ซอมบี้กัดหรือเปล่าอ่ะ
Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've, I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
ไม่มีอะไร
Message three.
สำรวจ
Left at six fifty-one A M
เอ้ย สองสำรวจได้
Clementine, baby, if you can hear this,
อู้
call the police. That's nine one one. We love you. We love you. We love you.
โอ้โห เป็นข้อความของบ้านนี้นะ ซึ้งเลยครับ แล้วเด็กมันอยู่ไหน แสดงว่าเด็กต้องอยู่ที่นี่นะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า แต่มีเลือดน่ะเฮ้ย
Daddy?
Huh?
ไหน กูไม่ใช่พ่อมึงนะ แต่ แต่มึง มึงอยู่ไหนครับ โห มีให้เปิดเยอะแยะเลย เปิดข้างล่างก่อนนะ อ่ะฮะ ไม่มีอะไร เปิดตรงนี้ อาจจะ อ๋อ มีวิทยุ radio Hello พูดสิ พูด
Hello?
Hello
You need to be quiet.
โอ้โอ้ใครอะแล้วอยู่ไหนเนี่ย เธอเป็นใคร ฉันไม่ใช่สัตว์ ประหลาดนะ
I'm not a monster.
Good.
เกิด แค่เนี้ย ยังไงต่อ อ่า Where are your parents?
Where are your parents?
ครอบครัวเธออยู่ไหนล่ะ
They took a trip and left me with Sandra.
อือเลือดนะ
They're in Savannah, I think, where the boats are.
อ๋อไปเที่ยว Are you safe?
Are you safe?
ปลอดภัยไหม
I'm outside in my treehouse. They can't get in.
ฉันอยู่ข้าง นอก
That's smart.
โอ้อยู่บ้านไม้เนี่ย บ้านต้นไม้
See?
อ่า
Can you see me?
โอ้ยเห็นแล้ว
I can see you through the window.
อ่า เยี่ยมมาก ฉลาดมาก นะ อยู่แล้วซ่อนตัวตรงนี้ ฮะ อะไร โอ้มาโอ้ ออกไป ออกไป กิ้ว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 ไอ้บ้ามาจากไหน ออกไป ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่น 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 โอ้ แม่งซุ่มซ่ามอีกแล้ว อะไรวะ มีอะไร โอ้ เออเออเออวิ่ง วิ่ง เอ้ไม่อ่ะ ไม่ ไม่ ออกไป ออกไป ไม่เล่นด้วย ออกไป อย่า แล้วข้างในมี ข้างในนี้มันอ๋อไม่ ไม่ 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 กิ้ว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 อีโอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูขอเตะหน้ามึงทีนึงแล้วแต่แต่เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเตะอะไรเฮียอะไรเฮียหยิบค้อนมาโอเคได้ค้อนแล้วได้ค้อนได้ค้อนแล้วตีหน้าตีหน้ามันมึงจะเอาเหรอมึงจะเอามึงอย่ามึงอย่ามาขออีกทีมึงยังไม่ตายก็ขออีกทีนึงแล้วก็เอาไปอีกทีเพราะว่าความสะใจ ตายหรือยัง โอ้โห เละ อ่าโอเคครับ
Man.
แม่ผู้หญิงไม่ใช่แมน JokerHIP ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน part หน้ากับ Walking Dead จะวิ่งผ่าน ขอ ขอ อะไรเนี่ยโหตำรวจเหรอ วิ่งแล้วครับ โอชิด run run ชิดรอด้วยชิด ไอชิด ไอทิดรอกูด้วย